We've conquered all of
โอเคสวัสดีครับ Reaction อันนี้ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลิเวอร์พูลพบ เรอัลมาดริดนะครับ ที่บ้านลิเวอร์นะ อันเนี้ยของแข็งมาแล้ว <laughs> เรามาดูกันว่าเราจะเก็บ 3 แต้มได้ไหมนะครับ ได้เจอมาดริดสักทีนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ ว่าเราจะแก้มือได้ไหมนะ เพราะเรา เคยแพ้หลายครั้งแล้วนะ มาดริดอะเจอมาดริดอะ ป่ะวันนี้ขอแก้มือ สักครั้งขอเก็บชัยชนะให้ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไหม แป๊บนึงครับ เดี๋ยวรอก่อน เกมใกล้เริ่มแล้ว ฝากกดติดตามด้วย
เอ็มบัปเป้ก็ทำประตูได้ด้วย
มารีเคลียร์ก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวานะ
แต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นมา 4 เกมแพ้ไป 2 นัดแล้วนะครับเรอัลมาดริดแชมป์เก่า
โอเค เกมเริ่มแล้วครับ
เกมเริ่มเป็นฝั่งของผู้เยือนอย่างนี้นูนเยสไปได้
ดีเหนียวนะ
ให้ซาร่า แทงต่อคืนมาที่ดาวินนูนเยสได้ซัดติดมือรับลูกนี้ไม่ได้ข้ามเส้นเลยครับ
เฮ้ยไม่ได้
ถือว่ายังไม่ข้าม ก็เป็นบอลของทาง ฝั่งลิเวอร์พูลมาใหม่ออกข้าง
จังหวะนูนเยสแม่งดีว่ะ แล้วซาร่าแม่งแทงดีด้วยนะ
ผู้สินผายมือเลยครับว่า
นูนเยสแม่งใช้แบบ
บอลยัง อยู่บนเส้นอยู่
เบียดดีมากอะ
ราอูล เซนโชครับเซนเตอร์แบ็ก วัย 21ปีครับเตะทิ้งข้ามเส้นประตูทิ้งออกมาได้หวุดหวิดเลยนะครับ
อุ้ยเกือบเข้าโกตัวเองเนี่ย
ชิปมาให้กับนูนเยสทงนี้แล้วเท้าสองไม่เข้ากรอบครับว่า ยัง 0-0
ไม่รู้จะชงหรือว่า
ไอ้ห่าเอ้ ยมันหม่งส่งมาวะ
จะ
เหมือนมันจะส่งนะ
หม่งเข้าทำเองแต่ว่า ก็เฉียดเสาออกไปนะครับ การตักของแมคคาลิสเตอร์นี่
อุ้ยแม็กลิเตอร์แม่งตักมาดีแล้วว่ะ
ในควิดลูกนี้ของดาวินนูนเยสครับ
มันเหมือนมันหม่งจะตั้งให้มากกว่า
เขา
ให้กับแบดดี้คืนแม็กอลิสเตอร์ลูกนี้ 1-0 ลิเวอร์พูลขึ้นนำเลยครับโอ้โห
เรียบร้อย
ทำชิ่งแล้วสอดเข้ามารับบอลยิงลูกนี้แบบ
1-0แล้วครับแม็กลิเตอร์ครับนาที 51เอาสิวะ
ประสานงานสุดสวยเลยนะครับ ขึ้นนำจนได้ครับลิเวอร์พูลที่หลังจากเริ่มครึ่งหลังมานี่ก็
สัตว์ ผมขอแก้สกอร์ก่อน
เป็นฝ่ายโหมเข้าใส่ครับแล้วก็ หลังจากทุกตัวเซฟมา 4 ครั้งคราวนี้เอาไม่อยู่แล้ว
เยี่ยมมากครับแม็กลิสเตอร์ครับ โอ้ใจเต้นตุบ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 เลย
ถอยไปรับกันลึกแล้วครับเรอัลมาดริดแต่ว่า แมคคาลิสเตอร์ครับใช้การ
โอ้จังหวะแม่งชิ่งกันดีมากแล้วว่ะ
พลิก รับบอล ในพื้นที่ว่างระหว่างหลังนะครับก่อนที่คอนเนอร์บรัดลีย์จะคืนมาให้แล้วยิงปั๊มกันครับ
แบลลี่แม่งจ่ายดีมากเลยอะ
บอลหลุดมาถึงลูคัสวาสเกตหาจังหวะเอ้าโหตรงนี้จุดโทษเลยครับโอ
โอ้เย่
้ โรสั้น จุดโทษแล้วครับ
เฮียโรโบไปเสียเหลี่ยม
โดนล็อกหลอกนะครับโดยวาสเกสที่เพิ่งถูกเปลี่ยนลงมาครับ
เอ็มบัปเป้ดวลกับเคเลเฮอร์แหละครับ ลุ้นเอาประตูตีเสมอของทางเรอัลมาดริด
เอเป้ยิงออกไปสัตว์ เฮียโอกาสแม่งยิงออกน้อยมาก
จะพลิกอารมณ์เกมเลยนะครับลูกนี้
เซ็งเลยว่ะ
เอ็มบัปเป้
คุยเซฟได้
ได้กันเฮอร์เซฟแล้วครับแล้วดิอาสเคลียยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับโอ้โห
เซฟได้สัตว์
โอ้โหยิงจุดโทษไม่เข้าครับเอ็มบัปเป้
ดีมาก
ควีวินเคเลอร์เฮอร์ครับหยุดเอาไว้ไม่ให้ลิเวอร์พูล
ไอสัตว์เอ้ยล็อบโบไอ้เหี้ย
โดนตีเสมอนะครับ
มึงเจอกูหมายหัวแล้วนะ
โรเบอร์สัน รอดไปเลยครับจากการทำเสียจุดโทษนะครับ
โอ้ยใจเต้นเลย
ยังไม่เสียประตูในแอนฟิลด์ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูล
สัตว์เอ้ยเซฟได้เฉย
เดาถูกครับเอ็มบัปเป้
เออ
ริมเส้นให้ซาร่ามีความเร็วซาร่าได้
สวยซาร่าไป ซาร่าหักยิงสวยๆจะได้ต่อสัญญา
ดูกับเมนดี้ค่อยๆล่อมาจี้ยกได้ซ้ายไปต่อโอ้โหเมนดี้เสียท่าเลยครับ จุดโทษที่ลิเวอร์พูลได้ครับ
ขอซาร่าเถอะเฮีย พูดแต่ซาร่าเหลี่ยมมันล็อกดีมากเลยนะ
ดูครับ จะเกิดความแตกต่างนะครับ หลักไม่ดีเองครับเมนดี้ในการ
เฮียซาร่ามึงต้องเข้านะ
เรียกว่ารักษาระยะเข้าสกัดนะครับ
ทำท่าเซ็นสัญญาก็ได้สัตว์เอ้ยใบให้กูหน่อย
ซาร่า ในลีกก็ยิงจุดโทษ ให้ชนะวูฟมานะครับหรือว่า
ซาร่ายิง
ชนะทางตันมานะครับ
ขวา รอบนี้ซาร่ายิงขวา
ดูว่า จะทิ้งห่าง 2-0 ได้ไม่ได้แล้วครับโอ้โห
เอาไอ้เหี้ยยิงออกซาร่า
ไม่ได้เหมือนกัน ยิงออกเลยครับ
ไอ้สัส
ที่คุกตัวที่หลงทางไปแล้ว
เหลือเชื่อครับ ไม่ถึง10 นาทีครับได้เห็นทั้งเอ็มบัปเป้และซาร่ายิงจุดโทษพลาดพร้อมกันครับ
มันโดนเสา
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงขวดเต็มตีนไหมเปล่าวะ
มันหวดแบบหลังเท้าครับ
เออมันหวดหลังเท้าเลย
เพื่อหลอก คุกตัวนะครับ
ไอ้เหี้ยแทนที่จะได้เซ็นสัญญามึงนี่แม่ง
โดนเสาเหลี่ยมนอกแบบบางๆเลยครับ ยังแค่ 1-0
อีกฝั่งตีเสมอไม่ได้
โรเบร์ตสันจะเปิดเล่นสั้นแหละครับแล้วเปิดโค้งโค้งเสาสองไม่โค้งนี่โอ้โหนะครับโอ้
เรียก
2-0 เลยครับโอ้โห
กากโปลุงพลนาที75สัตว์เลย
โอ้แล้วมาได้ประตูที่2ครับลิเวอร์พูลครับ ชิงทิ้งห่างไปก่อน
โทษครับผมเสียงดังไม่ได้นะเขานอนแล้วนะ
โอ้เป็นประตูที่
โอเคผมแก้สกอร์ก่อน
4ที่ลิเวอร์พูลได้จากลูกโหม่งในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้แล้วนะครับ หลังจากที่
แล้วก็จบเกมแล้วครับลิเวอร์พูลก็เก็บ3 แต้มได้
โอเค จบเกมนะครับเรา
โอ้ก็ยังทำสถิติ
ชนะมาดริดไป 2-0 นะ
100% ครับในแชมเปี้ยนส์ลีก
แก้แค้นมาดริดได้สักทีนะครับโอเคหลังจากแพ้เขามา
ฤดูกาลนี้ครับทีมของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ เอาชนะเรอัลมาดริดได้ 2-0 ครับ2 ลูกในครึ่งเวลาหลังนะครับจากอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์แล้วก็โคดี้กักโปครับทำให้
หลายนัดแล้วนะ แก้แค้นสำเร็จถือว่าแก้แค้นสำเร็จนะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นัดหน้าเดี๋ยววันอาทิตย์เราเจอซิตี้
ลิเวอร์พูลก็มี 15 คะแนนเต็มเลยนะครับจาก 5 เกมครับ
โอเคตอนนี้เรานำจากฝูง UCL ด้วยแล้วก็พรีเมียร์นะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันต่อ
ยังคงนำจ่าฝูงครับ ในลีกเฟส ส่วนทางเรอัลมาดริดนี่
ลาทุกคนนอนหลับฝันดีครับฝากกดติดตามด้วย
วันนี้นี่ก็เหม็นๆแล้วนะครับแพ้ถึง 3จาก5 นัดครับสำหรับแชมป์เก่าเพิ่งมี
ไว้เจอกัน